ก็ไปตรวจตัดชิ้นเนื้อหน้าท้องครับเป็นสะเก็ดเงิน
อ๋อ
เวลาคันก็อดเอาบ้างก็ต้องกินยาแก้คันบ้างกินยาแก้คันบางเวลา
อืม
ไปส่งของก็ไม่กล้าลงจากรถมั้ง
ไม่กล้าลงจากรถเลยอืม
ใช่บางทีเป็นสะเก็ดมันก็ปลิว
ตอนที่ไปหาคุณหมอนี่ค่าใช้จ่ายมันมันเป็นยังไงบ้างคุณพี่
แพงมากเลยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ หกพัน กว่าบาทพอไปรับครั้งที่สองจ่ายค่ายงค่ายาอีกก็ หกพัน กว่าบาทอีกจากหมอมาซื้อยาอาทิตย์หนึ่ง หกพันห้าร้อย เหมือนเดิมยิ่งกินยิ่งขึ้นพอกินไปปั๊บหายอาทิตย์หนึ่งขึ้นมาอีกมันจะหายก็ขึ้นมาอีกเลยท้อ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นสะเก็ดเงินครับให้มาทาน UCore ลองดูเหมือนผมผมทานได้แค่สามเดือนสะเก็ดก็ร่วงเกลี้ยงเกือบหมดแล้วครับเนี่ยกล้าออกไปข้างนอกกล้าไปร้านค้ากล้าลงซื้อของตลาดกล้าเข้า
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะและวันนี้นะคะชิวได้มาหาลูกค้าถึงที่บ้านค่ะชื่อคุณพี่วีรศักดิ์ค่ะคุณพี่วีรศักดิ์นะคะมีความทรมานนะคะจากโรคสะเก็ดเงินนะคะซึ่งเป็นสะเก็ดเงินทั้งตัวเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปถามคุณพี่วีรศักดิ์กันค่ะว่าที่ผ่านมาอาการเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นยังไงบ้างหลังจากที่ทานตัว Balance UCore เข้าไปนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่นะคะช่วยแนะนำตัวอีกทีนะคะกับคนที่รับชมอยู่นะคะ
สวัสดีครับผมวีรศักดิ์ไทยทองครับขับรถส่งของอยู่ครับ
เดี๋ยวเราย้อนความไปหน่อยตอนแรกเลยที่เรายังไม่ไม่ทราบว่ามันเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยอาการมันเป็นยังไงคะคุณพี่
ก็คันคันที่หัว
เริ่มแรกเลยคือที่หัว
คันคันที่หัวเลยครับ
ที่แรกเลย
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ขึ้นเป็นผื่นในแขนในตัว
อ่าแล้วก็ค่อยลงมาที่แขนที่ตัวเป็นอาการแบบคันเกาไปเกาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็เกานิดหน่อยครับ
แล้วตอนนั้นเราได้หาข้อมูลไหมคะเอ๊ะฉันเป็นอะไรอยู่ตอนนี้
ก็หาพวก Google
อืม
ก็ว่าเป็นสะเก็ดเงินก็ไปตรวจ
อ๋อการตรวจของเขานี่คือ
ตัดชิ้นเนื้อหน้าท้องครับ
เยอะไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เยอะแค่เอาไปตรวจ
อืม หลังจากนั้นผลก็เลยออกมาเลยว่า
เป็นสะเก็ดเงิน
เป็นสะเก็ดเงินแล้วเราก็ทำการรักษา
รักษาเรื่อยซื้อยากินหลายเจ้า
ยาคุณหมอก็ทานยาข้างนอกก็ทานเป็นยังไงบ้าง
ทาน หายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นอีกเลยเปลี่ยนใช้ UCore
อืมถามนิดนึงว่าตอนนั้นมันขึ้นเนี่ยมันมันมีอุปสรรคต่อการทำงานเราไหมคะพี่วีรศักดิ์
ก็มีเวลาไปส่งของไปส่งของก็ไม่กล้าลงจากรถมั้ง
อืม ไม่กล้าลงจากรถเลยเพราะว่าอะไรคะ
ใช่ขับได้ บางทีเป็นสะเก็ดมันก็ปลิวก็ต้องให้น้องลงของคนเดียว
น้องก็ต้องทำคนเดียวเหนื่อยคนเดียวเลยตอนเกิดอาการเยอะๆเนี่ยก็ต้องเกาตลอดเลยใช่ไหม
เกามั่งไม่เกามั่งเวลาคันก็อดเอามั่ง
อ๋อคือโรคเนี้ยคือเขาห้ามเกามีวิธีแก้ไงไหมคะ
มันก็ต้องกินยาแก้คันบ้างกินยาแก้คันบางเวลาแต่ก่อนกินวันเว้นวันแต่เดี๋ยวนี้สองสามอาทิตย์กินทีหนึ่ง
ตอนที่ไปหาคุณหมอนี่ค่าใช้จ่ายมันมันเป็นยังไงบ้างคุณพี่
แพงมากเลยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ หกพัน กว่าบาท
อันนั้นคือครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็คือเสียไปแล้ว หกพัน ในการตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจว่าเราเป็นโรคอะไร
ใช่ ใช่ ใช่พอไปรับใบครั้งที่สองจ่าย ค่ายงค่ายาอีกก็หกพันกว่าบาทอีก
ค่ายาอีกหกพันกว่าบาท
เลยท้อไม่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไปก็ทำงานเดือนหมื่นกว่าบาทมันก็ไม่เหลือค่ามันลดไปบ้างค่ายาบ้างมันก็ไม่พอ
ท้อ ระยะเวลาเป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่วีรศักดิ์
ก็เกือบสองปี
แล้วตอนนอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างคะพี่วีรศักดิ์
คัน
นอนหลับสนิท
ไม่สนิทเพราะว่ามันคันลุกบ่อยด้วยแต่ก่อนยังไม่ใช้ยาตัวนี้
มัน ค่ะ
เยี่ยวบ่อยด้วยชั่วโมงหนึ่งลุกที่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งลุกที่หนึ่งอันนี้ไอ้ก็ออกจากหมอมาซื้อยาแถวๆนี้แหละอาทิตย์หนึ่งหกพันห้า
อาทิตย์หนึ่งหกพันห้าอันนี้คือยาข้างนอกแล้วนะ
ครับ
ตอนแรกไปหาหมอครั้งละหกพัน หกพัน
ใช่
ทีนี้มาซื้อยาข้างนอกอีกทำไมตอนนั้นเราถึงยอมจ่ายพี่วีรศักดิ์
มีคนเขาเป็นแล้วก็เขาไปกินเขาหาย
อ๋อ
เขาเป็นเหมือนกันก็ยอมจ่ายอาทิตย์ละหกพันห้า
อาทิตย์อาทิตย์ละหกพันซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องหาเงินเยอะมากขึ้น
ใช่อาทิตย์หนึ่งหกพันห้าเกือบปีเลยจ่ายเกือบปีเลย
เป็นไงบ้างคะอาการ
เหมือนเดิมยิ่งกินยิ่งขึ้นพอกินไปปั๊บหายอาทิตย์หนึ่งขึ้นมาอีกมันจะหายก็ขึ้นมาอีก
อือฮึ
หายวันนี้คนแก่ก็ว่าเราเรากินของผิดหรือเปล่า
หมายถึงว่าเราเผลอไปกินของแสลงหรือเปล่าอาการก็เลยยังไม่ดีขึ้นสักที
ใช่ ใช่อันนี้เป็นยาน่าจะเป็นคลินิกหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไปอีกก็ไป
เขาสั่งสั่งสั่งมาจากแถวไอ้คลองเตยกินหายไปอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าตาเหลือง
ตาเหลือง
เหนื่อยมันเหนื่อย
เหนื่อย
หอบเหนื่อยแสดงว่ามัน ยายามันไปกดไตตาเหลืองผอมเลิกกินราคาอยู่
อ่าฮะ
สามพัน กว่าบาทต่อ
น้อยลงมาแต่ก็
ต่อเดือนใช่
ก็ยังเยอะอยู่ถามความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะพี่วีรศักดิ์หลายหมอและหลายแขนงและ
ท้อ
ท้อ
ท้อจนตัดยาหมดทุกอย่างก็ดู YouTube ดูอะไร search ไป search มา
แสดงว่าพี่วีรศักดิ์ search หาข้อมูลตลอดเลยเพราะว่าเราก็อยากจะหายใช่ไหม
ใช่ ใช่ไปเจอ UCore
อ่ามาแล้ว
อันนี้ก็ก็ไปอ่านไปเจอคนอุบลเขากำลังเป็นเขาแค่สามเดือนผมต้องลองลองดูก็พิมพ์ไปในไลน์เขาก็ตอบว่าพี่เป็นหนักนะพี่ต้องกินประมาณหกเดือนก็ก็ลองเลย
ในเมื่อเราเคยยอมจ่ายหกเจ็ดพันมาแล้วอะลองอีกครั้ง
อันนี้ก็สองเดือนสามเดือนกินได้
ค่ะ เป็นไงคะหลังจากที่กินเข้าไปแล้ว
สาม ก็สองเดือนแรกก็เห็นผลเลยออกไปส่งของได้สามเดือนนี่ลงจากรถได้สบายแล้ว
แล้วอาการคันนะคะ
คันลดน้อยลงก็มีคันบ้าง
แล้วพี่วิรศักดิ์ทานตัว UCore เนี่ยช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ทานเฉพาะตอนเช้าครับ
แล้วตอนนี้ทานไปแล้วกี่กระปุกคะ
เจ็ดกระปุก
เจ็ดกระปุกอาการเป็นยังไงบ้าง
ลงจากรถได้ส่งของได้เดินไปไหนได้
สะเก็ด อืม
แต่ก่อนขึ้นเป็นผื่น
ค่ะ
ไปร้านค้าไม่ได้เลยมาเจอ
นะคะ
UCore แบบนี้เข้าได้ออกได้
คือตอนแรกอยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันนะคะได้คุยกับพี่วิรศักดิ์พี่วิรศักดิ์ก็เปิดรูปให้ชิวดูนะคะคือขึ้นแบบเป็นแผ่นแบบเยอะมากนะคะแล้วพี่วิรศักดิ์นะคะขึ้นเป็นทั้งตัวเลยนะคะอาการเริ่มแรกจะขึ้นเป็นเม็ดๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็น
เป็นเม็ดแข็งๆ
เม็ดที่แข็งผื่นแดงๆเป็นแผ่น
แผ่นแบบเป็นแผ่นลอกออกแบบใหญ่ๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะที่พี่วิรศักดิ์เปิดให้ดูนะคะหลังจากที่ทานไปสองเดือนก็คือเอ๊ะเราดู เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหมือนเหมือนไม่มีภาวะของโรคสะเก็ดเงินเลย
เกลี้ยง
นี่อ่ะ
เกลี้ยง
อาจจะมีแดงอยู่นิดนึงนะคะ
ใช่ใช่
แล้วอย่างพี่วีรศักดิ์นะคะพอมีอาการของภาวะโรคสะเก็ดเงินเนี่ยก็ทำให้อายไม่กล้าที่จะแบบต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เสื้อแขนยาว
อืม
ใส่หมวกหมวกคลุม
ตอนนั้นมันรู้สึกยังไงพี่
รู้สึกอาย
อายใช่ไหมคะ
คันด้วยอายด้วยไม่กล้าเกา
ไม่ไม่กล้าจะเกาต่อที่สาธารณะด้วยแล้วพอเราเกาเนี่ยสะเก็ดเงินมันก็จะร่วงอะไรเงี้ยคนก็จะมามองอีกเมื่อก่อนทานยาตัวอื่นโอเคอาการหายหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ก็กลับมาอีก
ใช่ใช่ ร่วงร่วง ใช่ ใช่ใช่
แต่พอทานตัว UCore กลับมาอีกไหมคะอาการกลับมาอีก
ไม่ไม่คือว่าร่วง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 ไปเลย
ร่วงก็คือร่วงไปเลยนะคะก็คืออาการค่อยๆน้อยลงแล้ว
ครับ ครับผม
ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าพี่บริษัททานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาการเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับแน่นอนนะคะอยากจะให้พี่วิรศักดิ์นะคะช่วยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ชิวเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนค่ะที่เป็นโรคสะเก็ดเงินมีภาวะของโรคนี้แล้วยังไม่เจอทางรักษาที่ดีหรือยังไม่เจอทางออกซึ่งเคสของพี่เนี่ยจะเป็นวิทยาทานให้กับเขาอยากให้พี่ช่วยแนะนำเขาหน่อยค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆที่เป็นสะเก็ดเงินครับให้มาทาน UCore ลองดูเหมือนผมผมทานได้แค่สามเดือนสะเก็ดก็ร่วงเกลี้ยงเกือบหมดแล้วครับเนี่ยกล้าออกไปข้างนอกกล้าไปร้านค้ากล้าลงซื้อของตลาดกล้าเข้า
ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือสุขภาพร่างกายดีขึ้นสามารถนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มด้วยนะคะเต็มสิบคะแนนให้
ครับครับ
UCore กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มสิบเลยครับ
โอ้ดีมากเลยนะให้เต็มสิบเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะมามอบให้พี่วีรศักดิ์นะคะตอบแทนที่พี่วีรศักดิ์นะคะให้ Balance UCore ได้ดูแลสุขภาพของพี่นะคะชิวขอฝากอีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนเคสของคุณพี่วีรศักดิ์นี่เองนะคะเคสหน้าชิวจะไปจังหวัดไหนนะคะเดี๋ยวติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ